และนี่คือหนังผีแม่นากฉบับมาเลเซีย เมื่อชายหญิงคู่หนึ่งเพิ่งได้แต่งงานกัน แต่กลับมีวิญญาณร้ายผีสาวตามจะเอาชีวิตสามีคนนี้ให้ได้ กับนี่แล้วผม Revenge of the Pontianak แรงแค้นวิญญาณเฮียนครับ
Ku tengkuk dia. Macam yang kau patut buat bertahun-tahun dulu.
Siti! Abang, kenapa ni?
อยากจะบอกว่าครับตัวหนังเรื่องนี้ครับลงในสตรีมมิ่ง Netflix แล้วผมตัวหนังเนี่ยไม่มีภาคภาษาไทยครับแต่ว่าอาศัยการอ่านซับไทยได้ครับหนังเรื่องนี้ครับต้องย้อนกลับไปนะครับในปี 1960 ครับเป็นช่วงที่ประเทศมาเลเซียได้รับเอกราชครับผมโดยนะครับผีตัวนี้ครับมักจะอาศัยนะครับแล้วก็ออกมาจากดงกล้วยนะครับผมซึ่งชุดของเธอนะเป็นชุดมาลายูแดงสีสวยชาเลยครับผมแล้วก็ริมฝีปากของเธอเนี่ยทาสีแดงนะครับผมเป็นวิญญาณที่ดูเซ็กซี่มาเลยครับผม กลับกันครับผมตัวสามีนะครับภรรยาคู่หนึ่งได้ทำการแต่งงานครับผมแต่ว่าตัวสามีครับมีเรื่องราวมีความลับอะไรบางอย่างครับที่ทำให้ผีต้องกลับมาล้างแค้นสามีคนนี้ให้ได้นะครับผมแถมกับในหมู่บ้านเนี่ยก็เป็นโรคประหลาดบางอย่างครับที่ทุกคนเนี่ยไม่สามารถหาสาเหตุได้นะครับผม อยากรู้ว่าทุกอย่างเนี่ยเชื่อมโยงกันยังไงครับต้องลองนะครับติดตามดูกับหนังเรื่องนี้ได้นะครับผมและอยากจะบอกว่าตัวผีปอนเตนะครับผมก็เป็นผีที่มีลักษณะคล้ายกับแม่นาคพระโขนงบ้านเราครับเพราะเป็นผีครับที่ตายทั้งกลมนะครับผมซึ่งนะครับระดับความเฮี้ยนแน่นอนว่าสูงมากเลยครับผมเพราะว่าต้องสูญเสียทั้งลูกเองหรือว่าสูญเสียสามีที่ทอดทิ้งไปนะครับผมลักษณะทั่วไปของผีปอนเตนะครับจะมีลักษณะเป็นผมยาวครับผมเล็บยาวแล้วก็มีฟันยาวนะครับเอาไว้ดูดเลือดเหยื่อคล้ายๆกับตัวแวมไพร์สาวนะครับผมแล้วก็จะมีจุดเด่นแตกต่างออกไปอีกครับอย่างเช่นทางมาลายูเองครับตัวผีปอนเตนะครับผมจะมีรูบริเวณหลังคอครับผมแล้วก็เวลาปรากฏตัวเนี่ยเขาจะมีกลิ่นนะครับดอกลีลาวดีออกมาด้วยครับหรือเป็นทางมาเลเซียเองครับผมก็จะเป็นผีที่ไม่มีรูหลังคอครับซึ่งต่างกันนะครับผมแถมเนี่ยจะชอบสิงอยู่บริเวณตามต้นไม้นั่นเองครับผมเหมือนกับในหนังที่เราได้เล่าไปตอนต้นคลิปนั่นเองครับผมแต่ว่าผีตัวนี้ก็มีวิธีป้องกันเช่นกันครับผม โดยเฉพาะนะครับกลุ่มหญิงตั้งครรภ์ครับผีตัวเนี้ยเพ่งเล็งเป็นพิเศษเลยครับผมโดยเขาเนี่ยจะได้ทำการพกนะครับของมีคมเอาไว้กับตัวครับโดยเฉพาะตะปูครับเพราะว่าตะปูเนี่ยเขามีความเชื่อว่าสามารถตอกวิญญาณผีตัวนี้ได้ครับผมโดยครับหากผีตัวนี้มาครับเขาจะใช้ตะปูตัวนี้นะครับในการตอกนะครับบริเวณหลังคอครับของผีตัวนั้นนะครับผมซึ่งจะทำให้ผีตัวนั้นกลับกลายเป็นหญิงสาวแบบปกติครับแต่ถ้าหากนำตะปูตัวนั้นออกไปครับก็จะกลายเป็นวิญญาณร้ายเช่นเดิมนั่นเองครับ นอกจากนี้ครับผมตัวผีปอนเตนะครับก็ยังสะท้อนถึงวัฒนธรรมทางสังคมในยุคนั้นด้วยครับผมซึ่งนะครับตัวหมู่บ้านชุมชนเนี่ยค่อนข้างที่จะห่างไกลครับจากสาธารณสุขต่างๆครับทำให้การทำคลอดครับก็เป็นไปด้วยความยากลำบากครับต้องใช้หมอตำแยซึ่งก็มีอุปกรณ์ที่ไม่ครบครันครับผมแถมนะครับการที่ใช้แบบว่าหมอผีผู้ชายในการ กฎสะกดวิญญาณครับก็เป็นเหมือนการใช้อำนาจชายเป็นใหญ่นะครับผมตะปูก็เหมือนเปรียบเสมือนการใช้อำนาจกดขี่ข่มเหงผู้หญิงในสมัยนั้นนะครับผม และหากใครสนใจที่จะดูหนังผีในช่วงฮาโลวีนนี้กับเรื่องครับผม Revenge of the Pontianak ครับผมหนังผีแม่นาคแห่งมาเลเซียก็สนุกใช้ย่อยครับ ไปชมกันได้เลยนะครับที่ Netflix เท่านั้นครับ